โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคอร์ตหนึ่งกลุ่ม D เกาหลีใต้พบมาเก๊า คอร์ตสองกลุ่ม B อินโดนีเซียพบฮ่องกง เวลา สิบหกนาฬิกาคอร์ตหนึ่งกลุ่ม A จีนพบสิงคโปร์ คอร์ตสองกลุ่ม C ญี่ปุ่นพบคาซัคสถาน วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคอร์ตหนึ่งกลุ่ม B มาเลเซียพบฮ่องกง คอร์ตสองกลุ่ม D อินเดียพบมาเก๊า เวลา สิบหกนาฬิกาคอร์ตหนึ่งกลุ่ม C ไทยพบคาซัคสถาน คอร์ตสองกลุ่ม A ไต้หวันพบสิงคโปร์ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคอร์ตหนึ่งกลุ่ม B อินโดนีเซียพบมาเลเซีย คอร์ตสองกลุ่ม D เกาหลีใต้พบอินเดีย เวลา สิบหกนาฬิกาคอร์ตหนึ่งกลุ่ม A จีนพบไต้หวัน คอร์ตสองกลุ่ม C ญี่ปุ่นพบไทย ช่องถ่ายทอดสด True Sport เจ็ด สำหรับกลุ่ม A ประกอบด้วย จีน ไต้หวัน สิงคโปร์ กลุ่ม B อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฮ่องกง กลุ่ม C ญี่ปุ่น ไทย คาซัคสถาน กลุ่ม D เกาหลีใต้ อินเดีย มาเก๊า รายชื่อนักแบดทีมชาติไทย ทีมชาย โอ๊ตเฉลิมพลเจริญกิจอมร ทีมวรพลทองสง่า เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะ มิกรัชพลมักสสิธร พีพิรชัยสุขพันธ์ โอโมภคพลธีรรัตน์สกุล อิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุล อัปเปอร์วงซับวงซับอิน ทีมหญิง มูนาเบญญาภากับอันนานาการเอี่ยมสะอาด หมิวพรปวีช่อชูวงศ์ เกลักษิกากะละหะ จอมแจ่มพไทยมาศเหมือนวง วาหวาณัฐมนไร้สวน ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ ปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัย